สวัสดีค่ะ วันนี้สิ่งเล็กน้อย less is more ไง
หนูขอเมานิดนึง หนูไปงานวันเกิดเจเลอร์เนาะแล้วทีนี้แบบไปเจอน้องพันธุ์เพิ่งเคยเจอตัวจริงน้องคือฟอร์กันมาสักพักละตัวจริงนางน่ารักมากนางวิ่งเข้ามาแบบพี่ตอนแรกหนูแบบใครวะเพราะว่านางปิดแมสแล้วผมแดงย้อมคิ้วแดงพันเองอ๋อโอเคโอเคอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยเจอเลยแล้วแบบเคยคุยแค่ในไอจีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่คิดไม่รู้ว่าน้องแบบตัวจริงจะแบบน่ารักเด็กๆอะไรเงี้ย
นานไหม นี่ลูกสาวคนนะเนี่ย
น่ารัก นางน่ารักน้องนาง
วันนี้มาดู MV กันสักเล็กน้อย ซึ่งเพลงนี้ก็คือ produced by พี่ URBOYTJ เนาะ สิ่งเล็กน้อยทามาเติ้ลก็คือเก่งนะเป็นคนเก่งนะพี่อยากชื่นชมอยากให้รางวัลนักหลบ spoil จริงๆนะ พี่ไม่ได้ฟังไม่ได้ดู MV เลย แบบรอดพ้น 100%
ปัง
หลายๆคนในที่นี่ก็เหมือนกันเนาะที่ดูวันนี้
มึงชมตัวเองทำไม
เมืองกูเก่งมากเมืองเพลงแบ็คพิงกูก็ยังไม่ได้ยินน่ะกูไม่เล่น TikTok เลยอ่ะจริง
ตอนนี้ก็ยังเหรออ๋อตอนนี้ไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว Make Your Heart So Boom
Welcome, my friends.
เอา
Long time no see.
แฮนนา
Do you remember
มาในธีม ของ
from the land far away?
เปล่าแม่
น่ารัก
Let's open the box and enjoy the 4EVE story.
4EVE Story เอาถึง RI นี่อีก10 ปีข้างหน้ายังจำกันได้ไหม
ว้าว
จดหมายถึงตัวเองเหรอ
อุ้ย ออกบ้านแบบ บ้านของเล่นเหรอ
Punch
เฮ้ยเป็นแบบ
อยากเป็นนักร้อง
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร ในสิ่งที่มาจากใจ
อ๋อฟันน้ำนม
ของเธอ เธอมองตรงนั้นแล้วภาพมันเบลอให้ฉันพูดแทนได้ไหม
เดี๋ยวนะเพลงแบบคามิกาเซ่มา
จับมือฉันตอนที่ไม่มีใคร
แม่
สวยมาก
แม่
ก็ใน ฉันที่เธอ
Mother of the Earth
ลายสวยมากเลย
คืนแค่นั้น
แม่พี่คนเนี้ย
แม่เหรอ
ไม่อ่ะ
ชอบสาวแม่
ที่สหากันที่สั่งให้ฉันทุก
ปัง ลูกพานน้องมันสวย
ไอ้นี่ไงไอ้ไม้ของเล่นอ่ะ
มาเอาไว้
ไม้ขนมอ่ะ
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอ
อ้าว
น้องฝ้าย
เธออาจจะไม่รู้ที่เธอ
โอ้ย พี่ตุ๊กตา
น้อยแต่
เซนเซิงฉากเขาแบบดีเนาะ
มากมาย
ตาม
ฉันจะรักษามันไว้สิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย เธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา
โอ้ตัวนี้สวยอ่ะน่ารัก
ความรักของเธอ
คนบ้านเดียวกัน
เออจริงเหรอเชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่เหมือนกันนี่เชียงใหม่เหมือนกัน
น้อยแต่ มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
อ่ะปิดตาตุ๊กตาน่ารักอ่ะ
ที่ตื่นเช้ามาแล้วเจอคือความง่ายๆว่า money แค่นั้นมันไม่ดีทั้งวันแต่เธอก็คงไม่รู้ดี
เออ
จะบอกได้ไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะเพราะเดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารักอะ You got me bad bad ก็แบบว่า
ว้า
good
ว
น่ารักดีอ่ะดีดีดี
good love it ความรู้สึกมัน over แล้วได้แค่ จะบอกว่า miss ya. Less is more, I just want you more and more, baby.
เชียงใหม่ลาย
Tell me control that I'll give you all.
เชียงใหม่ ลายค่ะ
ถ้าฉันต้องไปเจอที่ไหนก็ไปส่งถึงจะงงแงไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีพาแบบนี้ก็ยังทนก็เป็นเธอนี่แหละที่ฉันทั้งหมดใครว่าธรรมดาพอมีให้กันมา
ว้าว ได้แล้วล่ะ
แซ่บมาก
daily รู้ว่าเรื่องนั้นเท่านี้แบบนี้นี่แหละที่ I did. You can call me love and you can call me Avery แต่ยังไม่เข้าใจจะเรียกเธอให้ดังๆว่า baby
โอ้
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอนั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่
ว้าว Love is more จริง
เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่มันมากมาย
คางนางสวยนะให้หน้า
ฉันจะรักษามันไว้แค่สิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจ้
คางสวย โอ จากวันนั้นถึงวันนี้
ตอนที่เห็นฉัน
โอ้
ซีนี้ดีอ่ะซีนี้ดี ซีนี้ดี
น้อยแต่มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
ชอบอ่ะชอบตัวเพลงจัง
เป็นเพลงแบบ feel ผู้หญิงตัวเล็ก
ชอบอันเนี้ยชอบอันเนี้ยดีอ่ะ
อันนี้เหมือนแบบหนังสือ Mean Girl
เออเออใช่ใช่ใช่ Y2K
น้อยนะสำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉั
น้องตาน้องตาน้องตา โอ้โห
น
เซตไมค์
เออ
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอนั่นคือการได้เจอรักที่
2022
แต่วีนี้พันเด่นเนาะ
แสนยิ่งใหญ่
พันเด่นพันเด่น
ใช่พัน
พัดเป็นตัวนักเล่าเรื่อง
เธออาจจะไม่รู้ที่เธอ
เป็นตัวชูป่ะตัวเราเลย
ทำน้อยแต่
อ๋อแค่แวะมาในวัยเด็กนิดนึงความทรงจำแวะมาความทรงจำ
มากมาย ฉันจะ รักษามันไว้สิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย
เออ
เธอคงไม่เข้าใจ
เพื่อนหนูดูบอกเพื่อนหนูร้องไห้
เพื่อน
มันก็
เพื่อน
ร้องไห้
ซึ้งๆอยู่นะ
ร้องไห้แต่นางบอกว่าแบบดูเห็นความหมายเพลงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนางร้องไห้นางอินนางคิดเออคิดถึงตอนวัยเด็กใด
อืมเหมือนได้กลับไปวัยเด็กไงมึงว่าแบบเรามีความสุขกันอะไรเล็กน้อย
ใช
ๆอืมจริง
มากเลยแต่โต
่
จริงจริง
มาเรามีความสุขยากจัง
จริงจริงจริง
เนาะเออฉันรู้สึกอย่างนั้นนะตอนดูอะไร
แต่จริงแต่จริง
ก็เหมือนชื่อเพลงแหละว่า less is more เขาก็คงแบบว่าเออแบบความสุขที่ได้รับความรักที่ได้รับความรักอันแสนยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออ
น้องเด็ก
น้องเด็กมาเคาะประตูเหรอ
น่ารักตัวน้อยกัน
เหมือนโลกวัยเด็กอะโลกวัยก่อนที่จะเป็นแบบเข้ามาดู
แวะเข้ามา
ชอบจังเลย
แม่แม่เอออุกระโปรงแดงตายแล้วกระโปรงแดง
ตัวน้อยเชียว
ดาเมจแรงมาก
เสื้อน่ารักจัง
เธออาจจะมองไม่
บาร์บี้บ้างเลยเนาะ
บาร์บี้บาร์บี้
ชัดเท่าไร
เสื้อได้มาก
ใน
เสื้อน้อง
เสื้อ
สิ่งที่
เสื้อ
หน้าใสมาก
มาจากใจ
น่าใส่มากเลย
ของเธอ
โอ้โหอาย
จะมองตรงนั้นแล้ว
โอ้โห
เห็นหน้าไอทีไรแบบ feel นายอนไทยแลนด์อะ
ภาพมันเบลอ
เออ
ให้ฉันพูดแทนได้ไห
เออ
OMG
เออน่ารักอ่ะ
จับมือฉันตอนที่ไม่
เพลงนี้มันเป็นเพลงเบาๆเนาะแบบค่อยๆร้องอะไรเงี้ย
ชุดใหม่เบานะแต่หน้ามันเบา
หน้า
เออ
หน้าปัง
พุ่งมาก
ว้าว
เออ
ที่ส่งหากันที่ส่ง
สวย
ลูกสาว
ให้ฉัน
มาก
พี่
ที่สุดแล้วลูกสาว
กิฟเยอะมากชอบ
เออ โอ้ยมีไม้ขาไม้
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
น่ารักจัง
นั่นคือการได้เจอ
ไฟ
รักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้น
เหมือนเป็นเพลงขอบคุณเนาะ
เนาะน่ารักอะเพลงแบบความหมายดีนะเนี่ยมานั่งฟังแบบอ่านเนื้อตาม
มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน ที่ตื่นเช้ามาแล้วเจอคือความง่ายๆว่า morning แค่นั้นแต่มันไม่ดีทุกวันแต่เธอก็คงไม่รู้ดิฉันบอกได้ไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะเพราะ
เออ
ไม่
เดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารัก
ไม่
You got me that
เออว้าว
โอ้
เป็นครั้งแรกๆที่แรปทั้ง3คนแบบแรปต่อกัน
Yeah, well, that is more. I just want you
โอ้สี่
น่ารัก
more and more. แกก็ทำที่ขอ
สี่ไปเลย
joy I give you all ถ้าฉันต้องไปจากที่ไหนก็ไปส่งถึงจะงอแงไม่
เออ
ชอบชูโจลินกับแฮนนา
น่ารักก็ไม่บอกอารมณ์ไม่ดีทำแบบนี้ก็ยังทนของแบบเธอนี่แหละที่ฉันทั้งหมด
ท่อนนี้ดีอ่ะ
น่ารักจัง
ให้วันธรรมดาผมมีให้กันแบบ daily เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านี้แบบนี้นี่แหละที่ addict You can call me love it You can call me every จะยังไม่ก็ใจดังๆว่า baby
แม่ชุดเบาไปอ่ะ
โอ้
เปลี่ยนชุดเหรอ
อืม
แต่สิ่งเล็กน้อย
โอ้
อุ๊ย
ที่ได้จากเธอ
เล
ใคิรเป็นใครบ้างเนี่ย
ศ
ตัวจิ๋ว
รักที่แสนยิ่งใหญ่
เอ้ยน่ารักอ่ะ
เธออาจจะไม่รู้ที่เธอ
บาร์บี้น้อยของพี่
ทำน้อยแต่
โอ้ยเอ็นดู
มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย
ตอนเหนื่อยๆมากๆมาดูน่าจะร้องไห้อยู่นะอะไรเงี้ย จริง
เธอ
ว้ายมาคู่กันเลย
โอ้ใครเป็นใครโอ้ยรักกัน
ให้ฉัน
เออ
นะ
ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
น้องพันใส่แว่น
น้อยแต่ มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
ๆน่ารักจัง
นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะ
ดูอ่ะ
รักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา
ดู
ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
mood and tone ดีเนาะ
ดีดี
อบอุ่นอ่ะ
เธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
แฮนนาสุกแต่เด็กเลยอ่ะ
เด็กแล้วน่ารักอ่ะ
ค่ายก็ขยันทำขยันอะไรเนาะ
create นะ
เออ create อ่ะ
น้อยนะสำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉัน
โอ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์มาก
เออดี
อันนี้เซอร์ไพรส์มาก
กลายเป็นว่าชอบอันนี้มากกว่า MV
เออ
กลายเป็นว่าชอบ stage อะ แบบความหมายเลยน่ารักจัง
What?
ภาพมันชัดขึ้นมากเลยเนาะ ภาพเป็นดี
นะพี่บอลจริง
เพลงโอ้โห
เออ เออ เป็นไงล่ะเคป๊อปไลน์อ่ะฝั่งนู้นยังไงเป็นยังไงบ้าง
อิ่มสุขอิ่มใจมากกับเพลงนี้ตอนแรกอ่ะ ตอนนี้ดู MV แรกใช่ไหมก็ยังไม่เท่าไหร่เว้ยพอมาเป็น stage เนี้ยโอ้โห
ชัดเจนเนอะ
ชัดเจนเลยอ่ะ
เออ
แบบเข้ากับเนื้อเพลงอ่ะ สิ่งเล็กน้อยไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยอะแต่มันแบบ
ยิ่งใหญ่นะ
มากยิ่งใหญ่มาก
จริงคิดเหมือนพี่แบงค์เลยอ่ะเพราะแบบตอนแรก MV ก็ดีนะ แต่พอเจอนี้แบบฟูอ่ะใจมันแบบฟูแล้วแบบรู้สึกแบบ ถ้าเราดูตอนเหนื่อยๆคือร้องไห้ นี่ว่าจริงเพราะแบบเออที่ตอนนี้พอพูดนี่เราแบบ
ทำงานมาเนาะเดี๋ยวไปปิดท้ายคลิปสุดท้ายกับเบาเบาชาหน่อยปะค่ะไปวู้ แม่ เออ แม่พี่คือ My 4EVE แม่ใคร
ทำไมต้องเป็นแม่อะชอบ
ชอบ energy เออ เบาชา โอ้
ด้วยอ่ะชอบมากชุดเนี้ย
ชุดนี้เลิศ
Makes your
Go boom ยาอุโจ ตอม ไป โอ้ยทำไมมันแบบ ทำไมมันเชิดมันอะไรไปหมดเลยอ่ะ
จริตจักรนะ
Myself back down when you push me down. Time to forget it.
เลิศ
Said you were down,
รองเท้าโลก
but you never get
มันมีความแบบสาวเมเบลีนอะไรเงี้ย
อยากใส่เห็นแล้วอยากใส่ไม่ใช่อะไร
You said you know me
แม่จริง
แม่ก็คือแม่ มาจอพี่เอิร์ด
สวยมาก
What's your promise now?
เอ๊ะ
I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you. Don't want no my time just to be
ไปเบาเบาชา วู้อุ stage ดีมาก ฉากดีมาก
สวยมาก
All my time to be เบาชาไปเอ๊ะ
เป็น
เอ๊ะ
feel แบบอิกิกาโย
เบาเบาชา
Don't want all my time to be about you.
โอ้
โอ้
เป็นชุดเหรอ
โอ้ เข้ามาในรูปเลย
ชอบอ่ะ
You try to act like you
เจ๋งอันนี้เจ๋ง
stage ดีมากเลยอ่ะ
You fight with me, play with my
ว้าวโจโจโจ เออ เออไฟ
Leave behind, yeah. Well, I still remember how you said I hold you down.
อันนี้ไงนาฬิกานาฬิกา
Promise like my world, where's your promise go now? I'm tired of thinking.
แม่กูมาอีกแล้ว แม่กูมาอีกแล้ว มาเถอะ
สวยเท่มากเลยอะ
อ้ายลิ้นแรงมากเบาๆชา All my time to be เบาชาเย้โอ้โห เวทีมันดูใหญ่ขึ้นปะเวทีมันดูใหญ่ขึ้นอ่ะ ว้า โอ้
I give up on you making time, but I block you on IG and line. I'm moving on.
โอ้
Time after playing along.
จังหวะลงพื้นน่ะ
You know about me and me for easy.
ว้า
Never hear another thing about you. ฉันเตือนตัวเองตลอด
ไทยเวอร์ชัน แรง
ไม่เคยมีฉันรวมเข้าไป
อยู่ในนั้น
เคยเป็นให้เธอ
โอ้ยไทยเวอร์ชัน
ฉันแล้วนะชอบชอบ
อะเบาเบาชา
ว้าว
เอ้เบาเบาชา
Don't want all my time to be about you.
โอ้เนี่ยชอบอันนี้มากเลยอะ transition เนี่ย
ดีดีดีมากเลยอะ
About you.
Don't want all my time to be about ya โอ้ยภาษาไทย
beat ใดๆลุกแบบชวนเต้นมากเลยอะ
เบาเบาชาโอ้
อยู่หัว
อันนี้ดีดีเลยดีดีมากเลยอะดีมากเลยอะ
พี่โจน้องโจ อาแม่มาต่อ ว้าว
ตายมาก
ทำไง
อาย
โอ้ยากอยู่นะ
กูเกลียดการที่เรา
แค่ฝั่งเดียวยากอยู่นะ
ยากอยู่นะ
สมมติว่าทำการแสดง
เป็น4EVE ไม่ได้
ไม่แบบว่าถ้าจบอะอยู่หัวเพื่อนข้างๆอะมันฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
เอาแล้วอู้ฝั่งนี้เหรอ
ใช่
หนูตัดใจไปเลยอ่ะไม่ก็ตัดมือ
ต้องใช้มือช่วยนะ
ไม่งั้นก็บอกเขาเอาสกอตเทปติดก่อนได้ไหม ติดก่อนแล้วแบบค่อย ending แฟรี่ต่างหากถ้ามันไม่ได้
stage นี้คือแบบว่าที่สุดละที่สุดของที่สุดของที่สุดเลยอะ
จริง
เท่าที่แบบดูของ 4EVE มาเนี่ย อันเนี้ยคือแบบ
เป็น T-pop stage ที่แบบว่าสมบูรณ์แบบมาก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉากเอ่ย
ทีเอย
มุมกล้อง
ด้วยแบบตัวเพลงเองก็แบบมี mix ใหม่ข้างหลังด้วยอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ใช่ไทยเวอร์ที่เป็นภาษาไทยขึ้นมา คือแบบเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยนะ เออ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงแบบ English version แบบ full ไง อันนี้พอมีไทยขึ้นมาแซมคือแบบอุ๊ เออ แล้วแบบมันมีหลายแบบว่าองค์ประกอบแล้วที่ทำให้เราแบบว่ามีว้าวแบบในทุกช่วงอะ
ว้าว
โหว้าว
ว้าวหมดเลย
ว้าวมากเนี่ยโชว์เนี้ยว้าวที่สุดแล้วอะแบบว้าวว้าวว้าวอะ
อลังการงานสร้าง XOXO ให้เราค่ะ
ใช่เป็นอีกหนึ่ง
เป็นกำลังใจให้น้องๆ
stage ของ T-pop stage ที่แบบว่าน่าจดจำมาก ๆ นะคะสำหรับ 4EVE ก็คือยัง run the world run วงการไปเรื่อย ๆเนาะ
จริงจริงจริงอันนี้จริงรู้สึกแบบ happy T-Pop แบบกำลังเติบโต
น้องเอิร์ธ เออ กระซิบได้ไหมว่าแบบว่า main ใครมีไหมแบบว่าชอบที่สุด
สักหนึ่ง
อู้ที่สุดยากเลยอะชอบถ้าตีคู่มาคือมีโจลีนกับไมค์
อ่ะว้าย
เออคนสวยค่
ชอบ
ชอบ
ชอบแม่
ะ
ชอบแบบเห็นอะไรแล้วมันได้อะไรอย่างเงี้ยชอบ
พี่ เออ ไม่ก็คือเป็นแม่กูตลอดเวลาเลยอ่ะ
แต่ด้วยความแบบเราเด็กเชียงใหม่เหมือนกันเราก็จะอวยน้องโจลีนเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
เออ
แต่ความจริงอะชอบทุกคนชอบทุกคนทุกคนแบบมี
โซลินเท่อะ
character ชัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดี
โอ้ใช่
อ่ะขอบคุณน้องเอิร์ธอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เออ
ที่มาทำหน้าที่แทนพี่เจมส์ได้อย่างดี เดี๋ยวเราติดตามผลงานของ 4EVE ต่อไปเพราะว่าเขาอย่างที่บอกเขาทำอัลบั้มเขาก็จะปล่อยผลงานมาเรื่อยๆเนาะฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วย ถ้าชอบคลิป reaction นี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
และสำคัญมากๆเลยอย่าลืมกด
กระดิ่ง
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเบาเบาชา
สวัสดีค่ะ
เอา